ประกาศอนุญาต ปักไม้เขตวิสุงคามสีมา เมื่อเราได้ไม้เขตปัก วิสุงคามสีมาแล้วจะเป็นบุญใหญ่เราชาวพุทธจึงเรียกว่าประเพณีบุญ ผูกสีมาตัดลูกนิมิต บุญนี้จะเป็นบุญที่ว่าวัดหนึ่ง ในชาติเดียวที่เราเกิดมา จะได้สร้าง จะได้ทำ อยู่ดีๆหลวงพ่อรูปที่สองจากถัดจากหลวงพ่อพระครูถาปนกิจโสภณโยมไป พวกเราขุดลูกนิมิตขึ้นมาทำบุญใหม่กัน หายาก ไม่เคยมีญาติโยม นั้น ตั้งแต่เราได้ประกาศตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 63 64 65 66 4 ปีมาแล้ว ที่เราคิดว่า เรายังต้องทำนุบำรุงรักษาอุโบสถที่เราทำได้มานั้นก่อนความสมบูรณ์แรก มีเจ้าอาวาสถูกต้อง ได้รับโอกาส จากญาติโยมทำนุบำรุงมาอย่างต่อเนื่อง ท่านเรียกว่าเป็นสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์นี้ ตราบใดที่ยังไม่ได้มีสุงคามสีมา ท่านเรียกว่ายังไม่สมบูรณ์ จากนี้ไป ถ้าเราทั้งประกาศนี่คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2562 สมบูรณ์ โดยการได้รับอนุญาต วิสุงคามสีมาแต่ เรายังพร่อง สีมาจะแล้วเสร็จได้ก็ต่อเมื่อพระสงฆ์ ได้พร้อมเพรียงกัน ฝังลูกนิมิต ผูกพัทธสีมาเป็นที่เรียบร้อย ควบคู่กันว่าลูกนิมิตจะร่วงลงพื้นดินได้ หนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเมืองในส่วน ปกครอง สองพระสงฆ์ในระดับปกครองจังหวัดต้องมาเป็นประธาน นั้นจากนี้ไป ญาติโยมวัดจะกงทุกท่าน จะเป็นการบ้านและการบุญ ของพวกเราว่า เรา สร้างโบสถ์เสร็จแล้ว พิธีผูกพัทธสีมานั้น จะเป็นบุญใหญ่ของเราแล้วนะ หลวงพ่อก็จะเชิญญาติโยมร่วมกันทำบุญ อย่างน้อยเริ่มจากลูกนิมิตกลาง อุโบสถ ทั้ง8ทิศเมื่อกี้ทั้งหมดจะเป็นลูกนิมิตใหญ่ ญาติโยมที่มีศรัทธากุศลแรงกล้า เราก็ภาวนาต่อหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อ ข้าพเจ้า พร้อมลูกหลานญาติพี่น้อง จองหนึ่งลูกใหญ่ แต่ลูกนิมิตนั้นราคาเท่าไหร่ต้องไปปรึกษาหลวงพ่ออีกทีหนึ่ง แต่จะมีลูกนิมิตบริวารเล็กๆๆๆเป็นเครื่องผูก ให้นิมิตใหญ่นั้นเชื่อมถึงกัน ก้อนก็จะเล็กลงมา ญาติโยมวัดจะกง คณะญาติโยมตำบลจะกง เราก็เตรียมความพร้อมว่าบุญใหญ่ เมื่อมีขึ้นอย่างน้อยให้มีเรา ครอบครัวของเราได้หนึ่งลูก จองกันไว้ ล้อนี้น่าจะอยู่ที่ถึงเกิน300ลูกน่าจะพอเพียงกับญาติโยมทุกท่าน ให้เราจองไว้นะ เมื่อเราจองแล้วจงอย่าคิดว่าหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าอาวาส ถ้าเกิดลูกเล็กนั้นก้อนหนึ่ง 3,000 4,000 5,000 หรือมากกว่านั้นก็ตาม22 เมตร 32 เมตรออกมานั้นต้องวัดจากใจกลางมา นั้นก็จะเป็นบุญ คณะญาติโยม วัดจะกงตลอดถึงญาติโยมผู้มีใจบุญทุกท่าน เราจะได้ร่วมกันถ้าโยมพร้อมกันเร็ว ลูกนิมิต จะได้ลงสู่พื้นเร็วเราก็จะมีบุญได้อย่างรวดเร็ว หนึ่งในนั้นหลวงพ่อก็จะเจริญพรของญาติโยมไว้ก่อนล่วงหน้า หลวงพ่ออยู่วัดโคกโคน ของเรานี่อยู่ฝั่งตะวันออก วัดโคกโคนนี่อยู่ฝั่งตะวันตกของอำเภอขุขันธ์ ห่างจากอำเภอขุขันธ์ไป10 กิโลเมตรพ่อก็จะมีหนังสือบอกบุญแจ้งเชิญญาติโยมร่วมบุญของหลวงพ่อ ไหว้นมัสการสมโภชองค์พระใหญ่นาคปรก หน้าตัก12 เมตร พญานาคสูงพอประมาณไหนๆเมื่อวิสุงคามสีมาก็ให้เราแล้วแต่ในระหว่างนั้นตอนปี62มานั้นโควิดมาเยี่ยมบ้านเมืองเรา เอาให้เราจะทำอะไรก็ยากลำบาก เวลาเราจะทำบุญ ก็ต้องทำหนังสือขอท่านนายอำเภอนายอำเภอพิจารณาแล้วให้ไม่ได้ให้ไม่ได้ ถ้าได้อย่างมาก1 วัน 2 วันเท่านั้นเพราะเป็นนโยบายของประเทศ ส่งผ่านกันมาหมด ถ้าเราฝืนทำกลายเป็นแย้งต่อประกาศของนโยบายรัฐ แล้วก็ เป็นการแพร่เชื้อ ติดกัน ก็เลย61 62 63มานี้พวกเราก็อยู่กันอย่างไม่ได้หวาดระแวง แต่อยู่ในความไม่ประมาทว่าเราจะต้องพระสงฆ์เจริญชยมงคลคาถาเป็นที่เรียบร้อยแล้วย่อมเป็นนิมิตให้พวกเราทั้งหลาย จะได้บำเพ็ญบุญใหญ่ ในวัดของเรานั้นเกิดขึ้นหลวงพ่อท่านจะได้สบายใจนะสร้างโบสถ์เสร็จแล้วปลูกพัทธสีมาเสร็จแล้ว ไม่กังวลอะไรแล้วท่านก็จะเป็นผู้ดูแลช่วยเราเป็นที่พึ่งของพวกเราต่อไปอีกจนกระทั่ง บุญนั้นหมด จากกันและกันไป ขออ้างเอาบุญคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ตลอดถึงอำนาจแห่งเดชะบุญกุศลทั้งหมดเหล่าเทวดาในภพภูมิแห่งนี้ จงรวมกันเป็นเดชะบุญกุศลส่วนที่หนึ่งหนุนส่งให้กับหลวงพ่อผู้เป็นเจ้าอาวาสได้ช่วยประคับประคองวัดมาแม้ท่านจะป่วยไข้อาพาธบ้างแต่ก็ประคองสังขารมาถึงวันนี้จนสามารถเดินได้เป็นที่พึ่งของญาติโยมอยู่ และจากนั้นขอเป็นบุญกุศลหนุนส่งให้ญาติโยมทุกๆท่าน จงเป็นผู้ที่มีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บมุ่งมา่ปรารถนา สิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งเหล่านั้นจงบังเกิดมี จงบังเกิดมีจงบังเกิดมีทุกท่านทุกประการเทอญ ก็
จิตวามุนินโทตันเตชะสา ตุเตชยมังคลานิ ปนันทพุทธกังวิปุตังมเหตุตังโพธาเถระ เตนะปมาปยันโตอิโต สันตินาทิตวามุนินโทตันเต ชะตุเตชยมังคลานิโตคา เต เตนะสุตังสหัสสังรังมัง จิตุติเนทิปาทิตานังวะ เตนะวิธินาทิตวามุนินโท สาธุเตชยมังคลานิเอคาปิโตทัสยะ ทละอัตตกาถาโยวาจโน ทิเนสหเตนะตังเต นะเมตังวิตานิ